สำหรับการสอนวันนี้นะคะเป็นการทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กลไม่ตรงมาตรานะคะ จุดประสงค์ในการสอนวันนี้ก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนได้อ่านและเขียน และนำหลักการไปสังเกตในการที่จะดูว่า คำใดเป็นคำที่สะกดในมาตราแม่กลและซึ่งไม่ตรงมาตราค่ะ 1 2 3 ตัวสะกดแม่กลยังไงรู้ไหมตัวใดไม่ตรงมาตราตัวสะกดแม่กลยังไงรู้ไหมตัวใดไม่ตรงมาตรา วิธีการสอนวันนี้ที่ใช้ก็คือในเรื่องใช้ เพลง นะคะเกมการแข่งขันบทบาทสมมุติ และการทำกิจกรรมกลุ่ม มาใช้ในกระบวนการสอนในวันนี้ค่ะ เพราะเด็กในวัยนี้เนี่ยเขาจะเรียนรู้ได้ดีก็ต่อเมื่อเขาได้ทำจริงได้ ผ่อนคลาย และลักษณะร่วมมือกันและแข่งขันกันเด็กจะชอบสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เด็ก เรียนรู้ได้และจำในลักษณะของแม่กลไม่ตรงมาตรานี้ได้เพลงนี้ชื่อว่าเพลง ไม่ตรงมาตรานะคะตัวสะกดแม่กลไม่ตรงมาตรานักเรียนอ่านพร้อมกันก่อนนะคะพร้อมๆกันเลยเสียงดังๆ เดี๋ยวหยุดเลยแล้วรู้ไหมไม่ใช่รู้ไหม ต่างกันนะคะคุณเน้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคำรอเรือเอาใหม่ค่ะอ่านให้กระฉับกระเฉงตัวสะกดแม่กลยังไง รู้ไหม หลายคนนะคะเรือหายนะเรือไม่ค่อยมีนำเข้าสู่บทเรียนโดยการใช้เพลงนะคะเพลงมาตราตัวสะกดแม่กลไม่ตรงมาตรานี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเองใครร้องได้เดี๋ยวช่วยครูร้องด้วยนะคะใครร้องไม่ได้ก็ออบแอบออบแอบตามไปก่อนเดี๋ยวความจำคืนมาเราค่อยว่ากันดังๆ ได้นะคะได้แน่นะ พร้อมกันตบมือด้วยนะคะตัวสะกดแม่กลยังไงรู้ไหมตัวใดไม่ตรงมาตราตัวสะกดแม่กลยังไงรู้ไหมตัวใด หลักในการแต่งเพลงนี่ก็ คือไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์อะไรมากมายนอกจากว่าเนื้อหาที่เราจะสอนเด็กสอนเรื่องอะไร เนื้อหานั้นมีปัญหาอย่างไร เด็กจำอะไรไม่ได้บ้างที่มันเป็นปัญหาที่เราสอนมาเอาตัวนั้นมาเป็นข้อมูลก่อนส่วนทำนองนั้น เอาเพลงที่เด็กคุ้นหู นะคะอย่างเช่นทำนองเพลงลูกทุ่งทำนองเพลงที่กำลัง ร้องง่ายๆแล้วเด็กจำง่ายๆอ้าวตัวสะกดแม่กลยังไงรู้ไหมตัวใดไม่ตรงมาตรามีตัวย่อละลอที่เห็นอีกนาเนนละลอจุลาบนคนสงสารไม่พ้นประวานแม่ต้นไม่ตรงมาตราในหลักที่เราจะนำมาเขียนเพลงตรงนี้หรือแต่งเพลงตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดูว่าเด็กเขามีปัญหาอะไรตรงไหนเวลาสอนแล้วเด็กจำไม่ได้อะไรตรงไหนก็นำตัวนี้มาแต่งอย่างเช่นจำไม่ได้ว่ามาตราตัวสะกดนี้มีตัวอะไรบ้างที่อยู่ร่วมเป็นตัวสะกดร่วมในมาตราเหล่านี้ เนื้อหาเขาบอกถึงอะไรบ้างเอ่ยพูดถึงมาตรา ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตราตัวสะกดของไทยใช่ไหมคะมีทั้งหมดอยู่กี่มาตรานะตัวสะกดเนี่ย8ใช่ไหมคะที่ไม่มีตัวสะกดอีกก็คือมาตรา กอไก่คือตัวอะไรคะแม่อะไร แม่กกใช่ไหมยังจำเพลงได้ไหมแม่กกอยากถามซ้ำไว้แม่กกไงจำได้ไหมว่า ตัวสะกดไม่ตรงมาตราแม่กกนะมีตัวอะไร จำไว้ให้ ขอคอนี้จำให้ขึ้นใจ อีกคอระฆังนั่นไงจำไว้จำไว้ให้ดีตัวสะกดนี้นะคะมันอยู่ในหลักสูตรภาษาไทยจะไล่เรียงมาก็ตั้งแต่ป.2 วันนี้เป็นเด็กป.5 ใช่ไหมคะเด็กป.5 เรียนผ่านมาตั้งแต่ป.4 ก็เป็นการทบทวนแล้วเพลงเมื่อเราร้องแล้วก็ เขาก็จะนึกได้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเพลงนี้ก็ถ้านักเรียนร้องได้นะคะนักเรียนร้องเพลงนี้ได้ก็สามารถที่จะจำได้ใช่ไหมคะว่าตัวสะกดแม่กลที่ไม่ตรงมาตรานั้นมีอะไรบ้างนะคะทีนี้นักเรียนลองมาดูตรงนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าคำแรกอ่านว่าอะไรคะ อุทธรคำล่างอ่านว่า ค่ะคำไหนคะที่ น่าที่จะเป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราแม่กล เพราะอะไรเอ่ยการยกตัวอย่างนี้นอกจากว่าจะให้เด็กเข้าใจว่าที่เรียนรู้ว่าตัวสะกดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวสะกดในมาตรานี้แล้วเนี่ยอย่างเช่นก็คือตัวอย่างของคำเหล่านี้ช่วยให้เด็กจำได้และช่วยให้เด็กได้ นึกถึงตรงนี้เวลาเขาไปพบคำอื่นๆอีก เพราะอะไรคะ เพราะมีรอเรือแล้วคำล่างไม่มีเหรอคะ ถ้าตอบอย่างนั้นแล้วก็ คำล่างจะเถียงทันทีเลยนะฉันก็มีรอเรือนะคะแล้วทำไมฉันไม่อยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันล่ะคะ ถ้าคุณโอ๊ตบอกว่า รอเรือนี่คือข้อสังเกตมีรอเรือเพราะรอเรือเป็นตัวสะกดใน ไม่ตรงมาตราแม่กลถ้านักเรียน ใช้ตรงนี้แล้วไปพิจารณาตรงนั้นมันอาจจะพลาดได้ใช่ไหมคะอาจจะพลาดได้เลยว่า ตัวนี้ก็มีคำนี้ก็มีรอเรือคำนี้ก็มีรอเรือแต่ทำไมคำนี้จึงเป็นคำที่สะกดในมาตราแม่กลไม่ตรงมาตราคำนี้ไม่ใช่ นักเรียนลองดูนะคะเห็นไหมคะ ความแตกต่างในการที่เราจะใช้หลักของเพลงนี้ไปพิจารณาคำ ถ้าเป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราแม่กลแล้วไซ คำนั้นจะอ่านออกเสียงเหมือน นอหนูสะกดใช่ไหมคะ แต่คำว่าเนตรมีรอเรือก็จริงแต่อ่านว่าเนตร ใช่รอนอหนูไหมคะ ไม่ใช่เพราะ ตอรอ เป็นตัวสะกดอีกมาตราหนึ่งซึ่งไม่ตรงมาตรา หลังจากที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ให้เด็กแบ่งกลุ่มนะคะคือให้เด็กแข่งขันใช่ไหมคะแข่งขันที่จะเลือกคำที่สะกดในมาตราแม่กล ออกมาแข่งกันเป็นลักษณะของการนำเอาความรู้จากในขั้นที่ให้ความรู้เบื้องต้นมาใช้วิเคราะห์คำอีกครั้งหนึ่งว่าที่เรียนมาเนี่ยสามารถนำไปวิเคราะห์คำได้ถูกต้องหรือไม่ นะคะ สามารถที่จะเลือกคำถูกไหม
นวลละอองคะ สัญญาคะ เทวันคะ กันดานค่ะ
อนุกูลครับ สัญญาครับ
พับพาค่ะ สัญญาค่ะ
คำว่า อ่านพร้อมกันสิคะ
สัญญา
สัญญาใครว่าใช่ ใช่ยังไงคะหลักการพิจารณาสอ ตัวอะไรคะนอสันเวลาอ่านเหมือนตัว นอหนูสะกดถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าสัญญาคำที่ตัวที่สะกด ไม่ตรงมาตราแม่กลก็คือคำว่า สันนะคะถูกต้องหนึ่งคำขณะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ค่ะ
<laughs> เอาคืนมา100 <laughs> ขณะไม่ใช่เพราะ ตัวสะกดมีไหมคะเนี่ย
ไม่
ไม่มีเห็นไหมคะเห็นนอเนนนึกว่าใช่ไวไวรำไรรำไรแต่คำว่านอเนนนั้นในลักษณะของคำนี้ ใช่ตัวสะกดไหมคะ ไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราแม่กลหรือไม่ ไม่ใช่ ที่นำเอาวรรณกรรมเรียกว่าเป็นวรรณกรรมเป็นบทร้อยกรองนะคะงานเขียนบทร้อยกรองวันนี้ดิฉันใช้บทร้อยกรองที่เรียกว่ากรอน8เป็นบทร้อยกรองที่ดิฉันเขียนขึ้นเองนะคะแต่งขึ้นมาเองทั้งนี้เพราะต้องการที่จะเน้น มาตราคำที่สะกดไม่ตรงมาตราแม่กล เพราะถ้าเราเอามาจากที่ทั่วๆไปเนี่ยมันคำมันอาจจะมีแค่คำหรือสองคำ ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะคะก็เขียนขึ้นมาเอง ยามอุสาฟ้าคลิบทองผ่องเวหน ปรบมือให้ตัวเองค่ะปรบมือให้ตัวเองเก่งมากใช้ได้เริ่มหาคำที่สะกดไม่ตรงมาตราแม่กลนะคะแม่กลนะคะ เลือกเอา5คำแต่งเรื่องสั้นๆนะคะเดี๋ยวแสดงบทบาทสมมุติค่ะนะคะคงทราบนะเราเคยแสดงกันมาแล้วนะคะ
ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ปะเนี่ย
จะกลับยัง
ลำธาร ดุดภาพเขียน บุคคลใด ไม่ต้องได้ บุคคลเฉย ขัดขวางฉันจริงๆลำธารก็ได้ และนี่อะไรนะ เสียงลำธาร ลำธารก็ได้
เขียนลำธาร
ลำธารเฉย ลำโทอานตือโทอนทานได้
บทบาทสมมุติตรงนี้ที่จะต้องเอาคำจากแม่กลมาแสดงบทบาทสมมุติตรงนี้นะคะเป็นการสอนซ้ำย้ำทวนอย่างหนึ่งแหละว่าสิ่งเหล่านี้นะเขาเข้าใจถูกต้องไหมในเมื่อเขาเลือกมาแล้วเขาสามารถที่จะนำคำเหล่านี้ไปใช้ในการ เขียนถูกต้องไหมเมื่อเขียนแล้วก็เอามาแสดงเมื่อแสดงตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเสริมในเรื่องของการฟังการดูการพูดนะคะในส่วนนั้นที่สำคัญแล้วก็ช่วยซ้ำย้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งว่าคำเหล่านี้นะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กลนะคะ
ชาวเกษตรก็ได้ทำไร่ทำอาหารเป็น และมีความสุขสำราญ
สวัสดีครับชื่อ สวัสดีและชื่อเพียรและมีภรรยาคนหนึ่งชื่อเพียร สำราน เราเป็นต้นไม้อะ โจ๊กกับเอ้ยพิมพ์กับกุ้งเป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้อะ แป้งเป็นคนข้างบ้าน เราเป็นคนอ่าน
กลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มแรกที่ออกมาแสดงเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มนกแก้วคำที่ใช้แสดงบทบาทสมมุติมีดังนี้ 1. สำราญ 2. ลำธาร 3. อาหาร 4. พืชผล 5. บุคคล ยามฟ้ารุ่งท้องฟ้าสีทองสวยงาม เด็กชายสำราญตื่นนอนมาก็ไปอา น้ำที่ลำธารเขาก็ไปจูงควายดำ
อ้าวควายดำจูงไป
ไปกินหญ้าที่ทุ่งนากว้างเหลืองทองอลาม เด็กชายสำราญปล่อยเจ้าควายดำกินหญ้า เด็กชายสำราญก็ไปหาอาหารในป่า
คำที่ใช้ในการแต่งเรื่องคือ 1. ลำธาร 2. อาหาร 3. เกษตรกร 4. สำราญ 5. บุคคล มีบุคคลคนหนึ่งเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาเข้ามาสอนเกษตรกรทำไร่และอาหาร คนคนนั้นพูดว่า
ฉันจะช่วยเธอทำไร่นะ
จะให้เกษตรกรไปทำอาหารที่ลำธารแห่งหนึ่งในป่า เขาคนนั้นพูดว่า
ลำธารแห่งนี้ช่างมีความร่มเย็นเหลือเกิน
ชาวเกษตรกรก็ได้ทำไร่ทำอาหารเป็นและมีความสุขสำราญตลอดมา
หนูชอบภาษาไทยเพราะว่าได้เรียนรู้กับคำต่างๆ ได้แสดงออก แต่ก่อนหนูไม่เคยกล้าแสดงออก แต่พอมาเรียนกับคุณครูบุปผา หนูก็กล้าแสดงออกค่ะ
ถ้าหากว่าครูเรา คือไม่มีการที่ว่าจะนำเอาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมาเป็นสื่อนะคะเป็นสื่อในการเรียนการสอนอย่างเช่นพวกเพลงพวกเกมพวกหรือแม้แต่สื่อเทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่นพวกวิดีโอหรืออะไรอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะไม่เอาเข้ามาเนี่ย การเรียนการสอนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเด็กก็จะ ไม่เต็มที่กับตรงนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งครูก็จะสนุกไปด้วยนะคะจริงๆแล้วถ้าสอนอย่างนี้ครูสนุกไปกับเด็กด้วย <laughs> ถ้าครูนั่งพูดบรรยายไปเฉยๆครูก็ไม่สนุกอะค่ะเพราะเด็กเขาจะดูว่าเขาแสดงเนี่ย ครูหัวเราะไหมครูยิ้มไหมถ้าครูนั่งเฉยๆก็ไม่มีอารมณ์เด็กเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กสนุกครูสนุกผลการสอนบรรลุค่ะ